คือได้ไปเป็นครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ไปอีกแล้วมื้อนี้ครับ การเดินทางก็ดำเนินไปตามวาระชีวิตเนาะครับเนาะ เดินทางระยะไกล <coughs> อ้อมแอ้ม แถวนี้ละ แถวเมืองอุบลพี่น้อง <coughs> เห็นหยังแหน่มื้อนี้สิคุยเรื่องหยังแหน่ก็แล้วแต่สิเห็นเด้อพี่น้อง เห็นอันใดก็สิเว้าสู่ฟัง คิดเห็นต่อสิ่งใดเนาะ <coughs> บ่าวทิพาท่องพี่น้อง พาท่อง พาเที่ยว พาเดินทาง เดินทางไกล เดินทางใกล้ ถ้ามีโอกาสได้ไป ก็สิได้ถ่ายถนนหนทางมาสู่พี่น้องครับ ตอนนี้ก็แม่นถนนแจ้งสนิทครับ จาก ม.ราชภัฏอุบลนี่แหละ ออกไปทางแยกดงอู่เผิ้ง เป็นไงแน่เนาะ ลมหนาวมาครับ มื้อนี้แม่นวันที่ 16 เนาะ 16 ธันวาคม 2565 มีรถหวออยู่ทางหลัง พี่น้อง เพิ่นสิไปโรงพยาบาลใดน้อ ไผเป็นหยัง เว้าเรื่องเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเนาะพี่น้อง เมื่อวานกะได้พาผู้เฒ่าไปเยี่ยมยาม บ่แม่นไปเยี่ยมยามเด้ ไปเยี่ยมไข้เนาะ ว่าเพิ่นหมดแล้วแหละ หน้าทั้งพี่น้องทั้งศรีเกษเนาะ ว่าบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตเนาะ เจ็บเป็นเอ็นอุ่นนี่มันบ่มีไผอยากให้เป็นเนาะ เจ็บเป็นนี่ก็คือเจ็บแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่บ่นะ สำนวนนี่เนาะ ได้ยินมาแต่น้อย ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดก็เว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้อง เจ็บเป็นเอ็นอุ่น เจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็คือร่างกายของเราแต่มันยังอุ่นอยู่นี่ เส้นเอ็นเส้นหยังนี่ เวลาเหยียดแขนเหยียดขา มันยังหดยังยืดได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็แสดงว่ายังมีชีวิตได้ ความหมายของสำนวนที่บอกว่าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นนี่ก็คือว่าแม่นเจ็บแม่นไข้ปานใดนะ ถ้าเฮายังมีชีวิตอยู่นี่ เพิ่นคือสิบอกเป็นนัยๆ ว่าให้กะสิต้องดำเนินการสู้ต่อไปเนาะพี่น้อง สู้ต่อไป อย่ายอมแพ้ ว่าซั่น ถ้าไม่สู้ เราก็จะอยู่อย่างผู้แพ้นะ ถ้าบ่สู้นี่ จิตใจผู้บ่สู้นี่ อย่าว่าแต่เพิ่นแต่โตครับพี่น้อง ว่าแต่เพิ่นเนาะ โตคือกัน ว่าซั่นต่อไป ยามมันบ่สู้ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ยามมันเมื่อยมันล้า มันมีปัญหาทับถมหลายๆ คนเฮาก็บ่อยากสู้นะครับ อยากสิหนีไปอยู่ฟากป่าบักเหย้าไสดอก หนีไปอยู่ป่าหิมพานต์เนาะ อันนี้แม่นเส้นทางตอนนี้บ่ทันได้ขึ้นวงเวียนได้เนาะ เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่พี่น้อง ว่าสิเปิดใช้ แยกดงอูเผิ้ง แยกวนารมย์ เพิ่นสิเปิดใช้กุมภาบ่ ได้ยินว่านะ ตอนนี้เฮาก็โค้งอ้อมไปสาก่อน ไปเฮ็ดตามลายมันสาก่อนเด้อละนาง เจ็บเป็นเอ็นอุ่น เจ็บเป็นเอ็นอุ่น พี่น้องเอ้ย บ่มีไผอยากให้เป็นเนาะ ถ้าเจ็บแล้วบ่เป็นนี่ เจ็บไข้แล้วก็ตายนี่ก็แสดงว่าเอ็นบ่อุ่น บ่เป็นแล้ว เอ็นบ่อุ่นแล้ว เอ็นบ่ยืดแล้ว ร่างกายบ่อุ่นแล้ว ร่างกายมันแข็ง มันเย็นนะ เย็นชืดบ่ คนตายนี่เนาะ คิงบ่อุ่นแล้ว คิงเย็นแล้ว <coughs> คิงเย็นนี่มันเย็นแบบ เย็นบ่มีพลังงานในร่างกายเลยนี่ มันก็สิต่างจากเย็นที่เฮาส่วงจากไข้อยู่เด้ ตอนนี้เฮาวนมาทาง สิออกไปทางเขื่องในยโสล่ะพี่น้อง ก็สิเริ่มเข้าสู่ยามแล้งแล้ว หนาวมานี่ก็แล้ง ทางซ้ายแม่นโรงพยาบาลเด็กนะ แยกออกมาจากโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ ทางขวานี่แม่นสำนักประชาสัมพันธ์ เขต 2 อุบลราชธานี ทางซ้ายนี่ขายหยังน้อนี่ โลละ 20 บาท บักทันบ่ฮะ อันนี้ พช. สำนักงาน พช. พี่น้อง พัฒนา สายน้ำผึ้งบ่นี่ ขายน้ำส้ม ขายบักส้มเนาะ ขายน้ำอ้อยเด้อ ขายน้ำอ้อย ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุบลพี่น้อง ไผสิมาซื้อแนวข้าว ข้าวปลูกเด้อ เตรียมไว้แต่เนิ่นๆ เนาะ ช่วงน้ำท่วมแถวนี้ท่วมหมดเด้อพี่น้องนี่ ไปบ่ได้นี่ <coughs> แถวคลองนี่ คลองสิลงไปมูลน้อย อันนี้แม่นสามแยกห้วยเจระแมพี่น้อง เลี้ยวขวาไปแม่นถนนคลังอาวุธ ทางหลังเฮาแม่นแยกดงอู่เผิ้ง ทางหน้าไปนี่แม่นไปเขื่องใน ไปยโสธร ร้อยเอ็ด สารคาม ขอนแก่น โอ้ หลังรถคันหน้านี่เพิ่นสิเอาของไปขายบ่ มีกล้วย มีผักกาด มีกล้วย <coughs> กล้วย ผักกาด แตงกวา กล้วย ผักกาด แตงกวา ห้วยแจระแมเด้อพี่น้อง ความห้วย เห็นแนวห้อยตรงเตียงอยู่นำสายไฟบ่พี่น้องนะ น้ำท่วมเนาะ น้ำจูใต้สะพานเลยเด้นี่ วางน้ำท่วม น้ำจูใต้สะพานไปเลย เว้าเรื่องเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเนาะพี่น้อง โอ้ย เจ็บป่วยบ่มีไผอยากเป็น ป่วยแล้วกะวาระสุดท้ายนี่ คนเฮาเจ็บป่วย สิ่งที่อยากได้เนาะ ถ้าถามว่าอยากได้หยังคนเฮานี่ ผู้ข้านี่อยากได้การตายแบบแซ่บๆ คือพระเพิ่นว่าเด้ ตายแซ่บๆ ตายแบบบ่ทุกข์ทรมานเนาะ นอนตายไปซื่อๆ แล้วพ่อแม่อ้ายทางห้วยขะยุง ทางบรรทราช หลุดหล่นขวนไปซื่อว่าซั่น นอนก็บ่ตื่นนะ ตายยามคืน ก่อนสิแจ้งจั่งซี้เนาะ ก็ไป แม้แต่ผู้นอนข้างก็ยังบ่ฮู้ว่าตายเนาะ คือจั่งนอนธรรมดา แต่ว่าตื่นตามาเช้านี่บ่ลุก บ่ลุกมานึ่งข้าวเป็นหมู่กัน ผู้ลุกก่อน บ่ว่าผัวหรือเมียนี่ ก็ไปกลับไปเบิ่งก็ โอ้ ไปแล้วตัวนี้ว่าซั่น ว้า ตายจั่งซั้นได้คือสิดีเนาะพี่น้อง ก่อนสินอนนี่ มื้อที่สิเสียก็ยังไปเสียหญ้านะ เสียหญ้าสวนครัวน้อยเพิ่นอยู่ฮิมมูล เสียหญ้าให้กอข่ากอขิง ปลูกไว้ ยามมื้อแลงก็กินข้าวนำลูกนำเต้านำคู่ชีวิตอยู่ คืนก็นอนไปเลย หลับแซ่บๆ ก็บ่ตื่นเลย หลับไปเลย บ่ได้ปัวได้ปิ่นเนาะ โอ้ย จั่งซั้นก็ง่าย ง่ายสำหรับลูกหลาน ง่ายสำหรับคู่ชีวิตญาติพี่น้อง บ่ต้องเสียเงินเสียคำ ต้องเสียเวล่ำเวลา ในการสิไปเฝ้ารักษา อันนี้ก็บ่แม่นเว้าว่าผู้ที่ เฮาก็เลือกบ่ได้เนาะพี่น้อง ผู้ที่ลูกเต้าเหล่าหลานเบิ่งแยงดูแล ก็สิบ่จั่งซั้นจั่งซี้ดอก แต่ว่าก็หมายความว่าถ้าเลือกได้บ่า เฮาก็บ่อยากเป็นภาระไผเนาะ ไผก็ได้ แต่ว่าถ้ามันเลือกบ่ได้ก็จำเป็นเนาะพี่น้อง เฮาต้องดูแลกันล่ะ ลูกเต้าเหล่าหลานดูแลพ่อแม่ หรือแม้แต่พ่อแม่เองก็อาจสิได้ดูแลลูกหลานที่อุบัติเหตุหรือที่เจ็บป่วยเนาะ ก็บ่ว่าไผ บ่ว่าไผสิเบิ่งไผดอก แล้วแต่จังหวะโอกาสชีวิตไผมันล่ะ เอา มื้อนี้ออกมาไกลเติบแล้ว ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คือได้ไปเป็นพ้อกันใหม่คลิปหน้า